สวัสดีครับผมก็มาอยู่กับผมเตอร์ซียูนะครับผมวันนี้เราอยู่ในหน้าเว็บโยกังยุทธภพครบสลึงนะครับผมก็วันนี้เรามาอัปเดต patch ประจำสัปดาห์นะครับผมวันพฤหัสที่ 22 นะครับผมกรกฎาคม 2564 นะครับผมว่ามีอะไรอัปเดตกันบ้างนะครับผมสำหรับ patch ในสัปดาห์นี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับ เนี่ย Special Yulgang Day นะครับวันที่ 28 ใช่ไหม นะ28 ก็เป็นการ คูณ 3 ปกตินะครับผมคูณ 3 ปกติทุกๆเดือนนะครับผมทุกๆเดือน ก็ว่าได้ก็ไม่น่าจะประกาศและน่าจะจำกันได้แล้ว นะครับผมต่อมานะฮะ Super Sale July นะครับผม Super Sale July เรามาดูกันก่อน Super คำว่า Super เนี่ยก็มันเห็นมันต่างจากอาทิตย์ก่อนหน้านี้ยังไงอะนะสิ่งที่แตกต่างก็น่าจะมี หาก่อน นึกไม่ออกว่าอะไรแตกต่างสิ่งที่แตกต่างก็มีกล่องบัตร15 วันใช่ไหม อย่างอื่นก็ดูเหมือนเป็นเดิมๆเนี่ย อันอื่นไม่รู้สนับสนุนฮอนบันเนี่ยคือแบบ เหมือนปีเข้าปีออกเนาะสนับสนุนฮอนบันเนี่ย มาบ้างไปบ้างนะครับผมมาไปไป นะผม ลงในแบบเงื่อนไขที่แบบสายเติมสุ่มเอาก็มีนะผมหรือว่าบรรลุ การเติมและใช้แต้มก็มีแล้วก็อยู่ดีๆก็เอามาขายลงช็อปบ้างนะผม มันดูเยอะมันดูเยอะอ่ะผมมองว่าอย่างนั้นนะ อย่างอื่นไม่รู้ ก็ยังดีนะผมมีของช็อปลดราคาก็เศรษฐกิจโควิดนี้อย่างนี้นะผมใครจะซื้อใครจะจ่ายอะไรก็ คงจะคิดหน้าคิดหลังดีแล้วนะว่ามันส่งผลกำไรนะหรือว่าขาดทุนหรือว่าการใช้ชีวิตหรือการดำรงอยู่ของเรานะผมนะ ก็ ไม่มีอะไรมากที่เหลือ ดูกิจกรรมหน่อยกิจกรรม พยัคฆ์ข้างคำราม พิชิตคำรามก็ฆ่าพิชิตนะผม ก็ต้องใช้คำว่าอันนี้คือกิจกรรมเดิมนะครับกิจกรรมเดิมที่ยังไม่หมด นะจนกว่าจะถึงเดือนหน้าเลยนะผมกิจกรรม ที่แบบเก็บ500ชิ้นนะครับผมแบบไม่จ่ายตังค์นะผมก็ได้ค่าพิชิต 100,000 นะครับแต่ถ้าจ่ายตังค์แบบ PS ได้ทั้งหมด 500,000 นะครับผมอะไรประมาณนี้ นะสามารถรับพร้อมกันได้ทั้ง2อัน นะ แต่มันเก็บได้แค่500ชิ้นไง ถ้าเก็บได้ 1,000 ชิ้นก็ว่าไปนะครับผม ช่างเถอะไม่เป็นไร Adventure Pack นะผมอันนี้สำหรับสายท่องยุทธสายเติมลง ID นะผมพ่อค้าแม่ค้าเติมลง ID อะไรอย่างนี้นะเพื่อรับไอเทม เติมแล้วไม่พอต้องใช้แต้มนะ 5,500 บาทนะผมเฮ้ย ใช่ปะไม่ใช่555 บาทนะผมก็จะได้ไอเทมพวกนี้นะครับผม ประมาณนั้น แล้วก็แบบการเติมนะเป็นแพ็ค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 แพ็ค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 เนี่ย มันก็จะได้ แพ็ค30วันเนี่ยมันจะได้อะไรบ้างนะผม มันจะได้คัมภีร์ยุทธโบราณเนี่ยฟรี100ชิ้นเนี่ยผม เนี่ยไอแพ็คเนี่ย ซื้อไอแพ็ค30วันเนี่ย มันจะได้คัมภีร์โยกังโบราณเนี่ย100ชิ้นนะผมเราสามารถไปแลกที่ NPC ซอนอูนะผมเนี่ย ปุ๊บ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 ไอพวกนี้นะผมนะ ก็สำหรับแบบแลกคัมภีร์โบราณแบบ PS นะใช้60ชิ้นโคตรเปลือง นะผม สายวอลเขาคงจะเลือกอันบนกันอะเขาคงจะไม่มาเลือกอันล่างเพื่อให้มัน เสียเกียรติและศักดิ์ศรีเพื่อได้คุมจิต50เปอร์150เปอร์หรือว่าได้ยาทิพย์โอสถ6ครั้งหรอกนะครับผมมองว่าอย่างนั้น นะส่วนคุมนี่มันก็เดี๋ยวมันก็มานะผมเชื่อผมเถอะอดใจไม่อยู่เดี๋ยวก็เอาลงขาย เป็นเรื่องปกติของเกมโยกังนะคำว่าแรเริ่มไม่มีแหละ นะครับผม รวมกิจกรรมพิเศษตลอดเดือนกรกฎานะครับรับของขวัญ และไอเทมสุดพิเศษมากมาย ดูก่อน อันนี้เราก็เหมือนเคยพูดไปแล้วนะ Happy Time 4เวลาก็แบบ แค่เข้าเกมก็ได้10เปอร์อาการประมาณแบบเนี้ย เข้ามาได้5เปอร์แต่จริงๆมันคือ10เปอร์นะแสดงผลคือ5เปอร์อัปเกรดจากเดิมเหมือนเคยคูณ 1.5 ก็กลายเป็นคูณ2คูณ3อะไรอย่างเงี้ยคูณ2ไม่มีแล้วนะปัจจุบันน่าจะเป็นคูณ3เฮ้ยคูณ2มีปะ ไม่รู้นะ <laughs> แต่ที่รู้คูณ3วันที่28มีแน่นอนนะครับผมแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นบาปาตีนะ มีป่ะบาปาตีอ๋อหมายถึงว่ากิจกรรมอื่นๆนะครับส่วนอันนี้คือเราพูดถึงกิจกรรมนี้ก่อนดีกว่านะครับ Happy Time 4เวลานะผมมันก็ชั่วโมง1ชั่วโมงก็เพิ่ม10เปอร์นะครับสูงสุด40เปอร์นะครับผมเงื่อนไขห้ามออกตัวละครห้ามเลือกตัวละครห้ามวาร์ปสู่ตลาดเงินนะทุกอย่างจะอยู่กับคุณไปตลอดเวลาจนกว่าคุณจะหลุดหรือว่าเด้งออกจากเกมนะครับผมนะ ก็ประมาณนั้น print screen นะครับ buff ที่ซันอูยังคงมีอยู่นะเพิ่มค่าพิชิตเพิ่มค่าประสบการณ์โจมตี monster ขนาดใหญ่นะครับผมและป้องกัน monster ขนาดใหญ่ นะกด print screen ง่ายๆนะครับผม นะอยู่ใต้ insert นะ อยู่ขวามือ F12 นะครับ แล้วก็อยู่ซ้ายมือ scroll lock นะครับผมก็ประมาณนั้น <laughs> หาดูเอาในคีย์บอร์ดนะครับผมแล้วก็ภารกิจโซยังที่ ล่ำลือกันว่าตั้งแต่เอาลูกแก้ว50 ล้านออกไปนะการที่จะได้มาซึ่งไร้มลทินนั้นยากแสนเข็ญเหลือเกินนะครับเป็นกิจกรรมที่หลอกดาวหรือเปล่านะกิจกรรมมันมีอยู่จริงนะแต่อัตราการได้มันอาจจะแบบ เปอร์เซ็นต์มันอาจจะแบบน้อยมากนะครับผมเห็นคลิปหลายคนแบบทำกันแบบโอ้ตัวที่1ตัวที่2นะสะสมไว้เป็น10กล่อง นะผมแล้วแลก มันเป็น10กล่องนะครับคลิกขวาดูโชว์แบบปุ๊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 บนะสิ่งที่ได้ไม่ต้องแปลกใจนะครับผมสิ่งที่ได้คือคุมจิต100เปอร์คุมจิต40เปอร์แล้วก็ป้าย จอมยุทธนะครับความดี80นะครับผมนะก็ประมาณนั้นแหละครับ นะแล้วก็ buff ช่วยเหลือที่ประมุขออนบัต นะครับผมก็สำหรับการที่แบบเก็บไอเทมทั้งหมด100ชิ้นนะเพื่อได้รับ super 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 นะเป็นระยะเวลา6ชั่วโมงจริงๆ ถ้าให้ดีจริงๆอันเนี้ยนะควรจะเป็นแบบ24ชั่วโมงคือ1วันไปเลย นะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วแบบให้มันซ้อนกับปิด skin ไปเลยใช้แบบยาวๆอ่ะ นะ ดูแบบ6ชั่วโมงแบบ1วันต้องหาร4อ่ะคิดดูอะไรครับ ผมก็ไม่เข้าใจกับคุณเลยเนี่ย นะคือจะงกไปไหนครับยังไงมันก็ล้นอยู่แล้วนะผม เพราะช่วงนี้คุณหยุดอยู่บ้านกันนะครับ ต่อมา กิจกรรมพิเศษมากมาย อันนี้เรากดไปแล้วใช่ไหม ต่อมา Weekend Boost คูณ3ทุกสัปดาห์คือเสาร์อาทิตย์ไงอันนี้ง่ายๆคือจริงๆ คือแก้คำจากอันเก่าคือ เสาร์อาทิตย์มันกลายเป็นแบบทุกสัปดาห์ทุกสัปดาห์กูแค่4สัปดาห์1เดือนเลยไง สรุปแม่งก็เสาร์อาทิตย์อ่ะ ประมาณนั้นนะครับผมก็คลิปหลายรอบผมก็บอกว่าเป็นเสาร์อาทิตย์เลยนะครับ นะ ใช่ป่ะ ใช่ป่ะไม่รู้นะผม อ๋อมันไม่ใช่เสาร์อาทิตย์นี่ว่ะ โทษที มันทั้งเดือนใช่ไหม ไม่ใช่มันหยุดวันไหนวะ เฮ้ยมันเป็นช่วงเวลาอยู่นี่ว่ะอันนี้คือเสาร์อาทิตย์อันนี้คือเสาร์อาทิตย์อันนี้24ถึง27อันนี้คือกำไร อันอื่นมันคือเสาร์อาทิตย์ใช่ มี24ถึง27 24ถึง27มันได้4วัน นะครับแล้วก็31วันที่1มันก็จะเป็นเสาร์อาทิตย์มันมีวันพิเศษอยู่เนี่ย เนาะ โอเคประมาณนั้น มีอะไรอีกบ้างนะผม ต่อมาก็น่าจะเป็นแบบ Special Item Shop นะซื้อสตรีมเมอร์นะก็ ประมาณนั้น นะก็พูดง่ายๆคือคุมเดือนอะนะไอปากบอกว่าหมดวันที่5เดี๋ยวพอสู้ๆซ่าๆวันที่สัปดาห์วันพฤหัสโอ้โหโอเควันที่5พอดีไม่เป็นไรนะ สำหรับวันที่5พอดีคือวันตรงกับวันพฤหัสคงไม่มีดราม่าสำหรับเดือนนี้นะครับผมโอเคน่าจะได้อยู่ นะครับก็สำหรับการอัดคลิปนะผมเกี่ยวกับกิจกรรมโยกังนะครับผมเราก็คงต้องจบไว้เพียงแค่ เท่านี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่ใน อะไรวะ ในแพทต่อไปว่าจะมีกิจกรรมอะไรนะครับผมจริงๆแล้วไม่มีกิจกรรมอะไรเพิ่มเติมนอกจากการขาย item shop นะครับผมก็เราก็พูดตรงกันเกินไปหรือเปล่านะอาจกระทบกระเทือนถึง คนที่มาดูคลิปนี้แล้วแบบ อะไรวะไม่มีอะไรอัปเดตเลยแล้วพี่จะพูดไหมก็พูดย้ำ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 ว่ามึงจะมี patch เมื่อไหร่ในเมื่อมึงขายของทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนมึงไม่มี ผลประกอบการที่จะแบบซื้อ patch ใหม่มาลงหรือว่ามึงพยายามจะแก้ bug อยู่ถ้าไม่กล้าที่จะลงมือทำเนี่ย เอาจริงๆไม่กล้าที่จะลงมือแบบ คือเซิร์ฟเวอร์มันทำงานหนัก ตอนนี้มันหนักอยู่ ที่วันๆเลย และเซิร์ฟอื่นๆมันก็เริ่มเหลืองๆบ้างนะแต่ยังไม่ถึงขั้นเต็มแต่ก็ยังได้อยู่แหละนะ ก็เอาเป็นว่าลาไปก่อนนะครับกับผม MR.ISEEYOU ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe นะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย